ดูไอเด็กแก๊งนี้ดิ เขามาติดสาวๆกันนี่ นี่ น้ำตาลทำไมติดสาวกันเหรอ เป็นแฟนครีมกันอเล็ก โห อเล็กนี่ อเล็ก อเล็กขี้กลัวดูอเล็กดิ อเล็กสู้เขาไม่ได้หรอก อเล็กไปดากฝนทำไม โดน ไปแย่งแฟนเขาค่ะ เขาเป็นแก๊งแฟนนั่น อันนู้น อันนู้นไอ้นั่น เห็นปะ เติมแก๊ง เขาเป็นแก๊งกันค่ะ โอ้ยจะเป็นลม ไหนแดงวะ แดงไปแล้ว บรรยากาศดีไหมคะเพื่อนๆ ฝนตกหนักไม้มากมากมาย แล้วช่วงนี้เขาแบบเป็นช่วงแบบ ช่วงน้องหมาเป็นสัตว์กันเยอะค่ะ ช่วงนี้ก็ จะเป็นอะไรที่เร้าหรือแล้วก็เสียงดัง แล้วก็แย่งแฟนกัน ประมาณนั้นไม่มีอะไร อยากจะบอกว่าสมาชิกที่นี่เยอะเวอร์ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ แวะมาทักทายเฉยๆ อัปเดตวันอังคาร เพราะเนื่องจากวันนี้ฝนตกมากมายเลย ไปแล้วค่ะ ทานข้าวกันดีกว่า บ๊ายบายค่ะ ทำงานต่อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ